สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ 8 ธันวาคม 2568 มาดูแนวทาง มาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของแอดทะเลใจนะครับ ใบนี้เป็นสูตรคำนวณเด่นกำลังวันทุกท่าน สูตรวินของอาจารย์คำนวณได้ 0 2 3 5 7 8 นะครับ 0 2 3 5 7 8 จับชุด 2 ตัวได้อยู่ด้านล่างทุกท่าน ใครชอบก็ไปต่อยอดดึงชุดเด่นเอานะครับ งวดนี้จะเป็นสูตรกำลังวันอังคาร ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่น 10 หน่วยล่างนะครับ เลขเด่นแบบ 4 ตัวของแอดกลมเกตนุช งวดที่ผ่านมาก็คือใบด้านบนตรงกลางนะครับ แนวทางของอาจารย์หลุดไปทุกท่าน คำนวณได้ 1679 นะครับ หวยออก 22 ทางเดินเลขโดยรวมของอาจารย์ 5 งวดหลังสุดหลุดไป 1 นะครับ เข้าทั้งหมด 4 งวด ส่วนแนวทางงวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวานะครับ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 0157 นะครับ 0157 ตามนี้ทุกท่าน เด่น 10 หน่วยล่าง เลขเด่นแบบ 4 ตัวของแอดกลม ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่น 10 ล่างแล้วก็หน่วยล่างของแอดกัปตันนะครับ สูตรหลัก 10 ใบฝั่งทางซ้าย อาจารย์คำนวณได้ 357 นะครับ หลักหน่วยคำนวณได้ 704 ใครชอบก็ไปมัดรวมต่อยอดดึงชุดเด่นเอานะครับ ถ้ามัดก็จะได้ 37 30 34 57 50 54 77 70 แล้วก็ 74 นะครับ ลงวันที่ 16 ธันวาคม ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดคนคอหวยนะครับ ใบนี้เป็นข้อมูลด้านล่างทุกท่าน งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้ายผมก็ลงให้นะครับ ตัวเด่นของอาจารย์เข้าอยู่นะครับ คำนวณได้ 2 ชุด 2 ตัวมี 22 นะครับ แล้วก็มี 52 ด้วยทุกท่าน ก็แถมไปด้านบนนะครับ หวยออก 252 22 สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ วันที่ 16 เดือน 12 ปี 2568 ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 7 นะครับ ตัวรองได้ 0 ชุด 2 ตัวนะครับ ชุดเด่นก็คือ 03 นะครับ ชุดรอง 76 แล้วก็มีชุดระวังอยู่ด้านล่างนะครับ กัน 21 กับ 51 ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลด้านบนนะครับ ใบนี้เป็นข้อมูลชุด 2 ตัวนะครับ ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 5 5 ตัวเดียวนะครับ ชุดเด่นมี 50 กับ 51 นะครับ ชุดเด่นมี 50 กับ 51 ระวังกัน 55 ของอาจารย์ทุกท่าน มาต่อกันที่แนวทางขนมไทยด้านล่างของแอดเกษตรนาย่า งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้ายผมก็ลงให้นะครับ ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 2 กับ 3 2 มาทุกท่าน ชุด 2 ตัวของอาจารย์ก็มี 22 นะครับ หวยออก 252 22 สำหรับงวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ สูตรของอาจารย์คำนวณได้ตามที่เห็นทุกท่าน เลขวินของอาจารย์คำนวณได้ 10537 นะครับ จับชุดเต็มอยู่ด้านล่าง ส่วนชุดเน้นนะครับ อาจารย์บอกว่าเด่นไปที่ 1 กับ 5 ชุดเน้นของอาจารย์มี 05 15 35 55 57 แล้วก็ 17 ตามนี้ครับ แนวทางขนมไทยด้านล่างของแอดเกษตรนาย่า ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดมะยมแดงนำโชคนะครับ ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 2 ชุด 2 ตัวมี 42 62 72 ชอบ 92 3 ตัวได้ 292 กับ 592 นะครับ ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางตำไทยชุดประหยัดนะครับ 3 ตัวของอาจารย์ให้ 292 มานะครับ 292 2 ตัวมี 92 กับ 42 ทุกท่าน ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงแนวทางสูตรคำนวณนะครับ พิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ ต่อมาจะเป็นข้อมูลด้านล่างของแอดยายผานะครับ งวดที่ผ่านมาก็คือใบตรงกลาง เด่นล่างของอาจารย์คำนวณได้ 5 ตัวเดียว หลุดไปบนนะครับ 2 ตัวของอาจารย์ชุดเด่นก็คือ 52 หลุดไปบนหมดเลยถูกทัน หวยออก 25222 งวดก่อนหน้าข้อมูลด้านล่างของอาจารย์เข้าอยู่นะครับ ตัวเด่นคำนวณได้ 3 2 ตัวก็มี 37 นะครับ งวดที่ออก 14537 สำหรับงวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางขวามือ เด่นล่างของอาจารย์คำนวณได้ 1 ตัวเดียวนะครับ ชุดเด่นก็คือ 71 แล้วก็มี 17 ชุดกัน 61 กับ 16 ทุกท่าน ตามนี้ครับ ข้อมูลด้านล่างของแอดยายผา ส่วนแนวทางชุดเต็มของอาจารย์งวดก่อนก็มี 52 นะครับ 52 หลุดไปบน งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ ชุดเต็มของยายก็จะมี 71 61 41 31 34 36 37 46 47 แล้วก็ 67 ถ้าชอบแนวทางของอาจารย์ก็อย่าลืมตีตั๋วไปกลับด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี ตามนี้ครับ แนวทางข้อมูลด้านล่างของแอดยายผา ต่อมาจะเป็นแนวทางชุดบน 3 ตัวตรงนะครับ ของแอดเอกเมืองย่า ชุดนี้อาจารย์บอกว่าถ้า 100 มาเป็นเลข 0 นะครับ ชุดเต็มของอาจารย์คำนวณได้ตามที่เห็น ใครสะดวกก็ไปต่อยอดดึงชุดเด่นเอานะครับ ถ้าไม่ชอบใจก็เลื่อนผ่านได้ ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงแนวทางสูตรคำนวณ มาต่อกันที่แนวทางคู่โต๊ดบนของแอดระเด่นนะครับ หรือว่าคู่สลับบน งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย สูตรเด่นบนของอาจารย์หลุดไปหนึ่งสูตรนะครับ ทำให้ชุดมัดก็เลยหลุดไป งวดใหม่ใบฝั่งทางขวาทุกท่าน เด่นบนสูตรที่ 1 ของอาจารย์คำนวณได้ 901 สูตรที่ 2 คำนวณได้ 9024 นะครับ มัดได้คู่สลับอยู่ด้านบน ชุดมัดของอาจารย์ก็จะมี 99 90 92 94 09 00 02 04 19 10 12 14 อาจารย์เจ้าของข้อมูลวางไว้ที่ตำแหน่งคู่หลังทั้งหมดนะครับ ใครชอบก็ไปหาค่า x มาใส่เอาทุกท่าน ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอด pong นะครับงวดที่ผ่านมาตัวเด่นของอาจารย์มีเลข2นะครับที่เข้าเลข2นี่มาทางด้านบนด้านล่าง2ตัวของอาจารย์มี25นะครับไปด้านบนเข้าตัวกลับ สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ วันที่16เดือน12ปี2568ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้6กับ5นะครับ6กับ5ชุด2ตัวก็มี60 61 62 63 64 50 51 52 53 54ชุดเน้นของอาจารย์มี56 59แล้วก็69ถัดลงมาก็จะเป็นข้อมูลชุด3ตัวนะครับ อีกใบหนึ่งของอาจารย์งวดที่ผ่านมาก็เข้านะครับอาจารย์ให้25 26 35 36ก็จะมี25นะครับไปด้านบนเข้าตัวครับ สำหรับงวดใหม่ อาจารย์ให้53 54 63แล้วก็64นะครับ53 54 63 64มีชุด3ตัวด้วยทุกท่าน ก็คือ463กับ453ตามนี้ครับแนวทางของแอด pong ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูล ทุกๆข้อมูลเลยครับ